แม่พาดูคู่นี้นะคะ เมื่อกี้แม่เข้าบ้านมาเห็นนอนกอดกัน ทองสุก ทองสุกกับทองหยอดค่ะ นอนกอดกันกับน้อง ให้ความอบอุ่นกับน้องเหรอลูก ฮะ พี่ทองสุกให้ความอบอุ่นกับหนูใช่ไหม หนูขาดแม่พี่ทองสุก พี่ทองสุกเป็นแม่ให้หนูหน่อยนะ นี่ค่ะ แล้วอ้อนอะไรแม่ล่ะลูก ส่วนกลุ่มนี้ค่ะ ถุงทอง ถุงทอง โอ้ ถุงทองปอบน้องเหรอลูก ถุงทองปอบน้อง นับวันเด็กๆยิ่งเล่นด้วยกัน ยิ่งมีความผูกพันกันมากขึ้นค่ะ แม่เห็นพวกเขารักกันแม่ก็มีความสุข อายทำไมลูก หืม หืม พี่ทองสุกเป็นไร ทองหยิบถามดิ ทองหยิบ พี่ทองสุกเป็นไรครับ พี่ทองสุกไอเหรอครับ อากาศเปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน อากาศแบบนี้ทำให้เด็กๆไม่ค่อยสบายกัน พี่ถุงทองแต่งตัวให้ทองหยิบอ่ะลูก น่ารักมากมายเลยลูก ต้องเอามือกดหัวไว้ด้วยใช่ไหมน่ะ ดูนะคะ ดูท่าเขาแต่งตัวให้น้อง แล้วต้องเอามือ <laughs> กดปอบไว้ตรงหัวน้อง แต่งเฉยๆไม่ได้เหรอลูก ไม่ต้องเอามือกดหัวน้อง ฮะ น่ารักมากมายเลยค่ะ ทองสร้อยขอแจมด้วยนะ ให้พี่ทองสร้อยแจมด้วยนะลูกนะ ส่วนคู่นี้ พี่ทองเอก ตะมุตะมิน้อยของแม่แต่ละคน ทองก้อนหลับเหรอลูก อ๋อ ทองก้อนหลับ ดูนะคะ เด็กๆลูกแม่กิ่ง น่ารักมากมายเลย ตอนนี้แม่กิ่งจะเอารวมตัวกันไว้เลยค่ะ เด็กๆก็จะพากันนอนเอกเขนกกันอยู่ ถ้าแม่ทำงานเด็กๆก็จะพากันมานั่งเฝ้าประตูค่ะ พากันมารวมตัวกันเฝ้าตรงประตูรอแม่ รอแม่เมื่อไหร่แม่จะเข้ามาในบ้าน ถ้าเป็นช่วงกลางวันถุงทองค่ะ เขารู้ว่าแม่ทำงานอยู่ที่ห้องทำงาน เขาก็จะเรียกแม่ อ๋อ นอนต่อเลยลูก เด็กๆคงยังง่วงกันอยู่ค่ะ ยังไม่ตื่นดี ทองสร้อยยอมพี่กำไรทองหรือยัง ฮะลูก ยอมพี่กำไรทองหรือยัง ถ้าหนูไม่ยอมพี่กำไรทองหนูก็เข้ามาอยู่ในบ้านไม่ได้นะ เพราะว่าคนอื่นยอมหมดแล้วค่ะ พอคนอื่นยอมเขาก็จะเข้ามาอยู่ในบ้านกันได้ มีคนนี้เขายังไม่ค่อยจะยอม ต้องเดินมานอนด้วยกัน สองคนพี่น้อง ดูคู่นี้ค่ะ นอนเล่นตะมุตะมิ นอนเกือกกิ้งกันอยู่ ไม่ยอมลุกกัน หืม นอนเล่นกันเหรอลูก อ๋อ วันนี้อากาศเย็นสบายค่ะ เพราะว่าฝนตก เด็กๆเลยนอนอย่างมีความสุขกันค่ะ นี่ค่ะ สาวน้อยทองสุกนอนตรงที่ลับเล็บเหรอลูก หืม ทองสุกนอนที่ลับเล็บเหรอลูก ฮะ นี่ค่ะ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เราอยู่กันพร้อม สามคนพี่น้อง